สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการแถลงข่าวร่วมโดยนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยจะเป็นผู้กล่าวในลำดับแรกจากนั้นนายรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนจะกล่าวในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญครับ
各位好，欢迎各位进入联合新闻发布会。首先有请泰王国总理英拉女士介绍有关情况。接下来由温家宝总理致辞。
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชน และ ผู้สื่อข่าวทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทุกท่านค่ะ ในนามของรัฐบาลไทยฉันถือว่าครั้งนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับพระท่านนายกรัฐมนตรีเหวินเจียเป่าในการเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเป็นมิตรสำคัญของประเทศไทย และก็ได้ยังช่วยเหลือสนับสนุนประเทศไทยในการพัฒนาในภูมิภาคนี้อย่างเข้มแข็งตลอดมา ท่านถือว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมานั้นท่านเป็นกำลังสำคัญในการนำจีนสู่ความเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก รวมทั้งนำความผาสุกมาให้กับประชาชนชาวจีน ท่านยังเป็นที่รัก อย่างมากของประชาชนชาวจีนสำหรับการมาเยือนในไทยอย่างเป็นทางการซึ่งถือว่าเป็นการเยือนที่ก่อนท่านจะครบวาระแต่ในการดำรงตำแหน่งถือว่าเป็นการให้เกียรติประเทศไทยและรัฐบาลไทยเป็นอย่างมากค่ะ
各位嘉宾、各位泰国和外国记者们，大家好。作为泰国政府的代表，我感到非常荣幸有机会欢迎温家宝总理正式访问泰国。温总理是泰国重要的朋友，对泰国和本地区的建设发展一直以来积极提供了支持和协助。
总理阁下是一位伟大的领导人。这10年来，他在带领中国成为了世界经济强国，为中国人民带来了福祉方面发挥着主力军的作用，深受中国人民的爱戴。总理阁下在任期即将满之际，正式访问泰国，对泰国和泰国政府来说是非常高的荣幸。
ดิฉันได้หารือกับท่านนายกรัฐมนตรีเหวินเจียเป่าอย่างกว้างขวางในบรรยากาศที่เป็นมิตร เราต่างมีความพึงพอใจในการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันโดยเฉพาะภาคประชาชน และเมื่อเช้านี้ดิฉันก็ได้มีโอกาสได้ร่วมพิธีเปิดศูนย์วัฒนธรรมจีนในประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยเองก็กำลังเตรียมในการเปิดศูนย์วัฒนธรรมไทยในจีนเช่นกัน เรามีความร่วมมือด้านการศึกษากันค่อนข้างใกล้ชิด วันนี้ก็ได้มีการลงนามในความตกลงด้านการศึกษาระหว่างกัน ซึ่งจะเปิดโอกาสให้มีความร่วมมือใหม่ๆด้านการศึกษามากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนักท่องเที่ยวจากจีนก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งในปีนี้มีจำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนมาเที่ยวประเทศไทยถึง 1.9 ล้านคน และเรายังได้ตกลงที่จะเพิ่มพูนความร่วมมือในด้านต่อไปนี้เช่น การเปิดเส้นทางบินใหม่ๆซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะหารือกันในรายละเอียดต่อไปค่ะ
我与温家宝总理阁下在友好的气氛进行了广泛的会谈，我们对两国关系的发展都感到满意，尤其是民间领域方面。我今天早上出席了曼谷中国文化中心的揭牌仪式，泰国也正在筹备在中国建设泰国文化中心。此外，我们两国的教育合作也发展得非常密切。今天，双方签署了教育合作的协议，这将为两国更多的开展新的教育合作开创广阔的空间。在旅游方面，赴泰的中国游客快速快速增长。今年赴泰的中国游客达到190万人次。双方同意进一步的促进旅游方面的合作，例如增开新的航线，并让有关部门就细节进一步的磋商。
ท่านนายกรัฐมนตรีและดิฉันก็ได้มีความเห็นร่วมกันในด้านการค้าการลงทุน ซึ่งเรายังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องร่วมมือกัน เป็นต้นว่าสินค้าเกษตรเช่น ข้าวสำปะหลัง มันสำปะหลัง ยางพารา ผลไม้ ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกของไทย และอยากให้รัฐบาลจีนในการช่วยดูแลแก้ไขข้อติดขัดการค้าต่างๆ โดยเฉพาะในระดับท้องถิ่น ซึ่งนอกจากนั้นไทยยังสนใจในการส่งออกเอทานอลไปยังจีนอีกด้วย ในเรื่องนี้ฝ่ายจีนก็ได้กรุณาเสนอที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมคณะกรรมการร่วมว่าด้วยความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนครั้งที่ 3 ด้วย ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างรัฐบาลไทยและจีนว่าด้วยการซื้อขายข้าวระหว่างกันและเมื่อวานนี้เช่นกันภาคเอกชนทั้งสองฝ่ายก็ได้ลงนามในสัญญาซื้อขายข้าวด้วยค่ะ
温总理阁下和我共同认为，在贸易和投资方面，我们还有很多合作要进一步的开展，特别是农产品的贸易，如大米、木薯、橡胶、水果，这些都是泰国重要的出口产品。泰方希望中国政府协助解决贸易的障碍，尤其是在地方层面上。此外，我们还希望向中国出口乙醇。对此，中国提出要主持第三届泰中经济贸易投资联合委员会的会议。此外，今天双方还签署了泰国政府与中国政府对于大米贸易合作备忘录。昨天，双方民间企业也签署了大米交易的协定。
ด้านการลงทุนประเทศไทยอยากเชิญชวนให้ชาวจีนนั้นมาลงทุนในประเทศไทยมากขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ในการที่จะเพิ่มการลงทุนร้อยละ 15 ต่อปีดิฉันก็ได้แจ้งให้ท่านนายกรัฐมนตรีทราบถึงการลงทุนที่ไทยให้ความสำคัญเป็นพิเศษเช่นการแปรรูปยางธรรมชาติพลาสติกชีวภาพยานยนต์เป็นต้นซึ่งรวมทั้งก็ได้เชิญชวนชาวจีนเข้ามาร่วมในการลงทุนโครงการขนาดใหญ่โดยเฉพาะในการเชื่อมโยงภูมิภาคเช่นโครงการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายรถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือระบบป้องกันน้ำท่วมในไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีเหวินเจียเป่าก็ได้แจ้งให้ทราบว่าฝ่ายจีนมีความสนใจในโครงการเหล่านี้อยู่แล้วดังนั้นก็จะได้มีการหารือในรายละเอียดต่อไปและดิฉันก็ยังได้ฝากให้ทางจีนช่วยดูแลนักลงทุนไทยในจีนด้วยค่ะ
在投资方面，泰国鼓励更多的中国投资者到泰国来投资，以实现既定的15%的投资目标。我向温总理介绍了泰方优先重视的投资领域，包括天然橡胶的加工、生物塑料、汽车等产业。
此外，还鼓励更多的中国投资者参与大型的投资项目，尤其是本地区互联互通建设的项目，例如图瓦经济特区建设工程、高铁项目以及泰国防洪系统建设项目。温总理表示，中方对这些项目都感兴趣，并将让有关方面就细节进一步的商讨。我还请中方照顾我们在华的泰国投资者。
ท้ายที่สุดนี้ดิฉันก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับท่านนายกรัฐมนตรีที่การประชุมสมัชชาพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 18 ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและขอให้ท่านช่วยนำความปรารถนาดีส่งไปยังท่านสีจิ้นผิงรองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเพิ่งได้รับเลือกตั้งเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยซึ่งประเทศไทยก็มีความเชื่อมั่นว่าภายใต้การนำของผู้นำรุ่นใหม่ประเทศจีนจะเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและแสดงบทบาทที่สร้างสรรค์ในเวทีโลกอย่างต่อเนื่องต่อไปขอบคุณค่ะเสียเสีย
最后，我向温总理表示对中国18大成功召开表示祝贺，并且请他转达我对习近平副主席获选为中共中央总书记表示由衷的祝贺。泰国相信中国新一代领导人在中国新一代领导人的带领下，中国将稳步发展前进，并继续在国际舞台上发挥着建设性的作用。谢谢。
记者朋友们、女士们、先生们，大家好。
เพื่อนเพื่อนนักข่าวสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษสวัสดีทุกท่านครับ
这是我第四次来泰国，但对泰国进行正式访问还是第一次。
ข้าพเจ้าได้มาเยือนประเทศไทยเป็น4 ครั้งด้วยกันแล้วแต่การเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการนั้นครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกครับ
今天下午，普密蓬国王和书面主席并廷苏拉暖将会会见我。刚才我同英拉总理进行了富有成果的会谈。此前，我们还共同出席了曼谷中国文化中心的揭牌仪式。对于泰国政府和人民给予我们的热情友好接待，我表示衷心感谢。
บ่ายวันนี้ข้าพเจ้าจะมีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและจะพบปะกับประธานเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีของไทย เมื่อกี้ข้าพเจ้าก็ได้เปลี่ยนความคิดเห็นกันและปรึกษาหารือกันกับพณท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ชินวัตรโดยได้รับฉันทมติหลายประการ ก่อนหน้านี้เราท่านสองคนก็ได้เข้าร่วมในพิธีเปิดป้ายของศูนย์วัฒนธรรมจีนในกรุงเทพ สำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นมิตรจากรัฐบาลไทยและประชาชนชาวไทยนั้นข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งใจและต้องขอขอบคุณ ด้วยความจริงใจครับ
英拉总理今年4月对中国的访问很成功，最重要的成果是两国建立了全面战略合作伙伴关系。我这次来访就是要在这个基础上推动双方合作取得新的进展。
การเยือนประเทศจีนของพระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ชินวัตรเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นเป็นการเยือนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ผลงานอันสำคัญที่สุดก็คือทั้งสองประเทศได้จัดตั้งความสัมพันธ์หุ้นส่วนและความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน การเยี่ยมเยือนประเทศไทยของข้าพเจ้าในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะ ส่งเสริมความ ร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่ายให้มีความคืบหน้าโดยบนพื้นฐานดังกล่าว
泰国克服特大洪灾和国际金融危机带来的严峻挑战，在经济复苏和民生改善方面取得明显成效，中方感到由衷高兴。
ประเทศไทย ได้ประสบความสำเร็จในการขจัดปัญหาและการท้าทายรับมือกับการท้าทายอย่างรุนแรงเช่นอุทกภัยครั้งใหญ่และวิกฤตทางการเงินระหว่างประเทศ และประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนมากในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ทางนี้ฝ่ายจีนรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับ
泰国的繁荣发展不仅造福泰国人民，也为中泰加强合作提供了更加有利的条件。在当前国际和地区形势发生深刻变化的形势下，中方愿与泰方坚定地相互支持、相互帮助、共同发展，进一步密切在地区事务中的协调配合，特别是推动中国与东盟关系健康稳定发展，促进地区和平、稳定和繁荣。
ความเจริญรุ่งเรืองในการพัฒนาของประเทศไทยไม่เพียงแต่จะนำความสุขให้กับประชาชนชาวไทยเท่านั้นทั้งยังสร้างเงื่อนไขที่ดีสำหรับความร่วมมือระหว่างจีนกับไทยด้วยครับ ในสถานการณ์ระดับโลกและระดับภูมิภาคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงและสลับซับซ้อนนั้น ฝ่ายจีนยินดีที่จะร่วมมือกับฝ่ายไทยเพื่อให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันให้ความช่วยเหลือต่อกันและพัฒนาไปด้วยกัน เพื่อและกระชับความร่วมมือและการประสานงานในกิจการระดับภูมิภาคด้วยครับโดยเฉพาะเพื่อส่งเสริมและผลักดันความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอาเซียนให้พัฒนาไปอย่างมีคุณภาพและมั่นคงและส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคด้วยครับ
中国与泰国互为重要的贸易伙伴，双方扩大合作有着许多有利的条件和广阔的前景。中方愿与泰方一道，积极落实两国签署的经贸合作5年发展规划，重点加强在交通、水利等基础设施建设、农业以及相互投资方面的合作，进一步密切在大湄公河地区次区域的合作。
ประเทศจีนกับประเทศไทยเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าซึ่งกันและกันเป็นคู่ค้าสำคัญซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายก็จะมีเงื่อนไขที่ดีและอนาคตที่ดีในการขยายความร่วมมือระหว่างกัน ฝ่ายจีนยินดีที่จะร่วมมือกับฝ่ายไทยเพื่อดำเนินการตามแผนการพัฒนา 5 ปีของความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจการค้าซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ลงนามไปแล้วครับและจะกระชับความร่วมมือในทางด้านสิ่งก่อสร้างพื้นฐานเช่นการคมนาคมชลประทานรวมทั้งความร่วมมือทางด้านการเกษตรและการลงทุนเราก็ยินดีที่จะกระชับความร่วมมือและการประสานงานในความร่วมมือลุ่มแม่น้ำโขงด้วย
我高度赞赏英拉总理对两国文化教育交流的重视。中方愿意为泰方提升汉语教学水平和规模提供帮助，并积极推动双方在文化、旅游和青年交流方面的合作。
ข้าพเจ้าให้ความชื่นชมอย่างสูงที่พระท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ชินวัตรให้ความสำคัญกับการแลกเปลี่ยนทางด้านวัฒนธรรมและศึกษาธิการระหว่างสองประเทศ ฝ่ายจีนยินดีที่จะอำนวยความช่วยเหลือและสนับสนุนต่อไปเพื่อขยายขนาดและยกระดับของการเรียนการสอนภาษาจีนในประเทศไทยและผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายมีความร่วมมือทางด้านวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและการติดต่อประสานงานระหว่างเยาวชนระหว่างสองประเทศครับ
各位朋友，中泰自古就是友好邻邦，两国人民有着密切交往和深厚的友谊。在泰国生活着近1000万华人，中泰一家亲就是最好的写照。我衷心祝愿并相信，在双方不懈的努力下，中泰关系一定会更加密切，结出丰硕成果，更多的造福两国人民。谢谢。
เพื่อนมิตรทั้งหลายครับ จีนกับไทยเป็นเพื่อนบ้านอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่โบราณกาลประชาชนทั้งสองประเทศมีมิตรภาพและการติดต่ออย่างใกล้ชิดมาก ในประเทศไทยมีชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นจำนวนเกือบ10 ล้านคน คำกล่าวที่ว่าจีนไทยมิใช่อื่นไกลพี่น้องกันนั้น เป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราที่ดีครับ ข้าพเจ้าขออวยพรด้วยความจริงใจและเชื่อมั่นว่า ด้วยความพยายามของทั้งสองฝ่าย ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไทยย่อมจะกระชับมากขึ้น และจะได้รับผลประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น และนำความสุขให้กับประชาชนทั้งสองประเทศมากขึ้นด้วยครับ ขอขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะครับ